สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุทุกคนนะครับมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมบ่ได้มาเฮ็ดสมุนไพรนะครับเนาะแต่วันนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูการคัดทุเรียนการตัดทุเรียนอันนี้ตัดลงจากต้นแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ฝนก็ตกนะครับเนาะ ก็สีผ้ามาเบิ่งครับว่าเขาคัดทุเรียนกันยังไงแล้วเขาทำกันยังไงแล้วเขาเคียบขึ้นรถกันยังไงนะครับพ่อแม่พี่น้องหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับเนาะแต่มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง สวนทุเรียน ของแท้ครับสำหรับ ก็มีแฟนคลับเอิ่นมาอยู่ครับว่าให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับทุเรียนลงมั่งสักคลิปสองคลิปนะครับเขาอยากเห็นครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้โอกาสดีเพราะผมมาตัดทุเรียนด้วยมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งเลยครับว่าเขาเคียบกันยังไงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งที่ละ มีแต่ทุเรียนครับคุณนะพี่น้อง อาญะเลยครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าเขาตัด เขาคัดกันยังไงคัด A ยังไงคัด B กันยังไงนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นโอกาสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการคัดทุเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ไซส์อะไรลุง ไซส์อะไรครับไซส์ A เนาะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตลุงสิถ่ายอัพลง YouTube นะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งการคัดครับผม เขาก็จะมาคัดอีกเช่นนึงครับอันนี้ไซส์ A นะครับเนี่ยอันนี้ไซส์ A เบิ่งการคัดเขา อันไหนมีหนอนเขาก็จะคัดออกครับผมอันนั้นมีหนอนก็จะคัดออกไป บ่ผ่านครับผมบ่ผ่านใส่ ก็จะพาพ่อแม่ ได้โอกาสดีก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับผมการคัดครับหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าเขาคัดกันแบบไหนครับผม <coughs> นี่ครับ <coughs> นี่การคัดนะครับ อันนี้ไซส์ A นะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเขาก็จะคัดจังซี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นหางมันนะครับเนี่ยอันนี้หางมันอันนี้หางมันเขาก็จะปัดออกเขาปัดออกครับ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งการขึ้นรถนะครับเนาะ เขาก็สิเคียบขึ้นรถครับเห็นว่ารถเต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อันยะเลยครับ อันนี้เขาคัดแล้วแล้วครับเนี่ยอันนี้เขาคัดแล้วแล้ว
อันนี้มันตกใส่
อ๋อตกไส้บ่ อันนี้เลยนะตกไส้ตกไส้ <laughs> อันนี้เพิ่นว่าตกไส้ครับผม เพิ่นว่าตกไส้ก็สิมีหนอนกินครับมีหนอนกินอันนี้ตกไส้ครับผมตกไส้ก็สิมี ตามที่ประสบการณ์ผมนะครับนะมันก็สิมีหน่วย ใหญ่หน่วยน้อยแต่ว่าหนอนมันกินครับเขาก็เลยคัดเป็นตกไส้นะครับเนาะหนอนมันกิน ผมก็บ่ค่อยรู้เรื่องทุเรียนปานใดหรอกครับพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าก็อยากทายเบิ่งนะครับมีโอกาสมาแล้วก็อยากทายเบิ่งนะครับการคัดการอะไรเขาก็ สิประมาณนี้แหละครับผมเนี่ยในลงนะครับเนาะ อันนี้เบอร์อะไรพี่ เบอร์ A นะเบอร์ A เดี๋ยวขออนุญาตพี่เขาอัพลง YouTube หน่อย <laughs> อันนี้ใส่เอครับผมก็ มาจากต่างถิ่นต่างบ้านนะครับเนาะก็ผมก็มาตัดคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาตัดครับผม ก็ สิประมาณนี้ครับพ่อแม่พี่น้องก็สิซูมให้เบิ่งนะครับเนาะการขนขึ้นรถก็ประมาณนี้ หลังจากที่คัดแล้วก็สิมีรถมาเทียบท่า ครับโอ้ยไกลๆพุ่นพ่อแม่พี่น้อง ไกลๆก็มีครับพูน ครับก็ประมาณนี้แหล้วครับเนาะ ก็สิมีทางคนงาน อีสานเฮาแล้วก็คนงานเขมรเฮานะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิมีหลาย อันนี้ก็จะ นี่เขาคัดแล้วครับอันนี้ไซส์ A นะนี่ไซส์ A ที่เขาคัดแล้ว ก็ประมาณนี้ สวนเต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้สวนเดียวนะครับอันนี้สวนเดียว นะครับ
ចង់ជប់កាមេរ៉ាខាង ដាក់ថតជួយខាងហើយដល់កែចានហ៎ តែ តែមិនដែរ ខាងគេជួយឯងទៅពីណា
ก็เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับอันนี้ก็มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องถ่ายแค่บรรยากาศให้ดูว่าการคัดทุเรียนเขาคัดยังไงผมก็บ่เก่งครับบ่เก่งเรื่องทุเรียนแต่ก็มีโอกาสก็อยากถ่ายให้เบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้มีอะไรมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะสาเหตุที่ผมไม่ได้อัพคลิปลงนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมมาเฮ็ดงานนะครับ3อาทิตย์ติดๆกันเลยครับสำหรับ FC ที่ติดตามผมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ จบงานนี้แหละครับผมจะเสียอัพสมุนไพรแล้วก็คนที่ติดตามผมอยู่ครับตอนนี้5,000 กว่า sub แล้วครับผมขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามผมครับผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปผมติดตามผมก็ขอให้มีความสุขความเจริญทั่วหน้าถูกหวยรวยเบอร์กันครับพ่อแม่พี่น้องต่อไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องผมสิอัพคลิปสมุนไพร ก่อนหลังจากอีกประมาณ 10 มื้อนะครับพ่อแม่พี่น้อง10 วันนี้ผมจะไม่ได้อัพคลิปลงนะครับเนาะ10ในภาย10 วันนี้ผมจะไม่ได้อัพคลิปลงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถ่าก่อนเด้อครับเด้อสำหรับคนที่ทักมาอยากได้เชื้อ เห็ดแล้วก็อยากได้สมุนไพรนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ทีหลังนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ